สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Gold Focus ครับวันนี้วิทยากรมาในช่วงบ่ายนะต้องขออภัยด้วยนะฮะพอดีเมื่อเช้านี้ติดภารกิจมากเลยนะฮะ <coughs> มาดูกันว่าบ่ายนี้นะครับราคาทองคำที่มีการปรับตัวขึ้นมาปัจจุบันเนี้ย <coughs> เขาขึ้นมา จริงๆหรือแค่ rebound หรือแค่ มาเช็คชื่อเราเฉยๆนะฮะเดี๋ยวค่อยๆไปดูพร้อมกันนะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่วิภานะครับคิดว่าจะไม่มาซะแล้วนะครับซื้อเก็บไปขายตรุษจีนดีไหมนะครับคันๆแนะนำให้เกาก่อนนะฮะเกามือไปก่อน <laughs> สวัสดีคุณจิรพรนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ก็วันนี้มาในธีมคริสต์มาสเลยครับซึ่งในช่วงนี้ก็เราจะเริ่มเข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะ เพราะนั้นหลายๆอย่างนะครับจะเห็นว่า volume ในตลาดเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมานะครับ เราเห็น volume ค่อนข้างเบาบางนะครับแล้วก็จะเริ่มเห็นราคามีการ warp ไป warp มานะครับซึ่ง อันนี้เป็นเรื่องปกติของตลาดเลยนะครับอย่าตกใจนะครับพอตลาดในช่วงสิ้นปีเนี่ยหรือในช่วงคริสต์มาสเป็นต้นไปเนี่ย volume ในตลาดจะค่อนข้างเบาบางค่อนข้างมากเลยนะครับ ก็ในปีนี้คิดว่าน่าเจออะไรกันไปหลายอย่างนะครับแล้วก็ในช่วงปีหน้านะครับก็จะมีกิจกรรมดีๆมากมายครับที่เดี๋ยวเราจะได้พบกันนะฮะกับทางวิทยากรแล้วก็ทีมงานเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยๆไปนะฮะแต่ว่าแน่นอนครับสำหรับ ท่านที่ สนใจนะครับเป็นคลิปวิดีโอย้อนหลังนะฮะ จริงๆก็เรียกว่าเป็นคลิปวิดีโอที่อัดพิเศษนะฮะเฉพาะ นักลงทุนที่ follow the Gold Focus มานะครับก็จะเป็นคลิปเรื่องเกี่ยวกับตัวของคริสต์มาสนี้นะฮะ ก็จะเป็น เกี่ยวกับว่า ราคาทองคำมันขึ้นลง แบบไหนต้องดูยังไงนะครับแล้วก็เราจะมีทฤษฎีอะไรบ้างในการดูนะฮะแล้วก็เป็นการสรุป brief นะฮะว่า ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเราลองไป recap กราฟย้อนหลังเนี่ย เราเจออะไรกันมาบ้างในปีนี้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องไปดูกันต่ออย่างเงี้ยฮะ ก็จะเป็นภาพภาพหนึ่งที่จะเห็นเค้าโครงเลยว่าเป็น case study ว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีเป็นต้นมาที่เราเจอชุดเนี้ยที่มีการส่งวิ่งขึ้นมานะครับเขาส่งวิ่งขึ้นมาจากอะไรแล้วถ้าเกิดปีหน้าเกิดขึ้นอีกอ่ะ เราจะเอาเทคนิคพวกนี้ไปใช้ยังไงนะครับ ท่านใดที่สนใจนะฮะก็ ยังพอทันนะครับก่อนคริสต์มาสนะครับทักมาได้นะฮะตอนนี้มีคนสนใจเยอะมากเลยนะฮะ ก็ท่านใดที่สนใจก็เดี๋ยวไว้ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ทีนี้กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อดีกว่านะฮะกลับมาที่เรื่องของเรากันต่อนะฮะ แน่นอนว่า ในช่วงคริสต์มาสนี้นะครับนักทุนจะต้องไปดูกันก่อนว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับผมว่าวิทยากรพาไปดูเลยแล้วกันนะฮะ นี่ลองจินตนาการไปดูก่อนเลยนะฮะ ในช่วงคริสต์มาสเนี่ยตั้งแต่วันนี้วันที่23เนาะ วิทยากรจะพิมพ์ไว้นะครับวันนี้วันจันทร์ที่23นะฮะ ตลาดโลกนะครับในช่วงของวันที่25เนี่ย จะปิดทำการนะครับเนื่องในวันคริสต์มาสนะครับเพราะนั้นตลาดหุ้นตลาดทองคำทั่วโลกจะปิดทำการนะฮะเพราะนั้นเรารู้แน่นอนแล้วว่าในช่วงวันพุธเนี่ยตลาดปิดนะฮะขณะที่ในส่วนของวันอังคารที่24นะฮะตลาดจะปิดเหมือนกันครับแต่ปิดไวขึ้นประมาณช่วง 1:30 นนะฮะคร่าวๆนะฮะ ประมาณช่วง 1:30 นแสดงว่าสมมุติว่าเรา trading กันนะฮะเรา trading กันเนี่ย ท่านที่เทรดนะครับท่านต้องรู้แล้วว่าถ้าวันพรุ่งนี้ประมาณช่วง 1:30 นเป็นต้นไปเนี่ย ถ้าตลาดมันไม่วิ่งเนี่ยเราจะเพิ่งคิดว่าโบกค้างนะครับไม่ใช่นะตลาดทั่วโลกเขาปิดเนื่องจากว่ากำลังเข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็วันพุธทั้งวันนะครับตื่นมาแล้วไม่ต้องไปดูราคาตอนเช้านะตลาดปิดนะฮะเนื่องในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะฮะแล้วก็เปิดกันอีกทีนึงก็ช่วงวันที่26ตอนเช้าครับก็คือวันพฤหัสศุกร์เปิดปกตินะฮะ แล้วก็ในช่วงของวัน ที่31ก็เปิดปกติด้วยปิด1อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงปลายปีเนาะเพราะนั้นช่วงปลายปีเราก็จะพอรู้คร่าวๆแล้วว่าหยุดแค่คริสต์มาสกับวันแรกของปีนะฮะ2วันนะฮะ2วันนะฮะแต่วันที่24ก็คือวันพรุ่งนี้ปิดเร็วนะฮะขณะที่ข่าวสถานการณ์ต่างๆนานาดูจะไม่ค่อยมีนักนะฮะ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วง เทศกาลตรุษจีนเทศกาลคริสต์มาสในทุกๆปีเนี่ย ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสในทุกๆปีนะฮะเราจะเจอเรื่องหนึ่งก็คือว่า วอลุ่มในตลาดเนี่ยมันบางมากครับ สมมุติว่าราคาเนี่ยตอนเช้าเนี่ยอยู่ประมาณ25อย่างเงี้ยนะฮะ อยู่ๆเนี่ยเราจะเห็นวาร์ปไปที่27แล้วก็จะตบลงมาที่23แล้วก็จะเด้งกลับมาที่30 33แล้วก็วกกลับมา25เป็นเรื่องปกติเลยนะฮะ ท่านต้องเข้าใจว่าตลาดมันวอลุ่มบางมากเพราะนั้นราคาจะวาร์ปพึบพับพึบพับพึบพับเนี่ยทีละ 2-3 เหรียญเนี่ย เป็นเรื่องปกติเลยนะครับเพราะนั้นการเทรดในช่วงสิ้นปีอ่ะจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยอยากให้เทรดเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเทรดจริงๆอ่ะ เราก็ต้องเข้าใจว่าสภาพคล่องมันเบาบางนะครับเพราะนั้น ต้องเทรดแบบใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะฮะโดยเฉพาะในช่วงประมาณสักใกล้ๆช่วงปลายปีนะฮะหรือช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยวอลุ่มจะบางมากนะเพราะนั้นนักลงทุนต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะอันนี้ก็จะเป็นภาพที่อาจจะเกิดขึ้นนะดังนั้นก็วิทยากรทวนให้ฟังก่อนเผื่อจะได้เห็นภาพกันนะฮะ คุณสุมนัสสนใจคลิปนะครับเดี๋ยวลองทักไปที่ @GoFocus ได้เลยนะฮะทักไปจองสิทธิ์ที่ @GoFocus ได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูภาพรวมนะครับว่าตั้งแต่ในช่วงของเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะฮะ ในช่วงของปีหน้านะครับเราก็เดี๋ยววิทยากรพูดรอนั่งคุยอีกนิดนึงนะนั้นในช่วงของปีหน้านะครับเราก็จะมีการปรับรายการใหม่ด้วยนะครับอาจจะแบบพูดเรื่องเกี่ยวกับแผนในเรื่องของเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างพูดของเรื่องวีคนี้จะเป็นยังไงนะครับเราสรุปแผนกันนะฮะท่านใดที่มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรนะครับก็เดี๋ยวไว้ในช่วงปลายปีก็เดี๋ยว สักประมาณช่วงปลายสัปดาห์วิทยากรจะมีให้คอมเมนต์นะฮะแล้วเดี๋ยวไว้คอมเมนต์ด้วยกันเนาะว่าอยากให้เราปรับเรื่องอะไรนะฮะอยากให้เราเพิ่มเรื่องอะไรนะฮะ ทีนี้โดยภาพรวมครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> จะเห็นว่าตัวเลข PCE Price Index ในรายเดือนเนี่ยออกมาลดลงนะฮะทำให้ sentiment โดยรวมครับเราเห็นแรงเทขายของ Dollar Index ร่วงลงมาครับแล้วก็มีแรงซื้อทองกลับมาในช่วงสั้นๆนะครับแล้วก็กองทุนเนี่ยเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยมีการซื้อทองประมาณ16ตันนะฮะ16ตัน ถ้าซื้อ 1-3 ตันเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะฮะแต่ซื้อ16ตันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกตินะครับเพราะนั้นก็จะเป็น demand ที่เข้ามากระทบตลาดส่วนหนึ่งนะที่น่าสนใจนะแสดงว่า sentiment รวมๆภาพใหญ่เนี่ยการซื้อ16ตันของกองทุนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับขณะที่ในส่วนของตลาดหุ้นดาวโจนส์ครับมีแรงกระเพื่อมขึ้นมานะครับหลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อนะครับออกมาลดลงนะก็คาดหวังกันว่าเป็นไปได้ที่ปีหน้าเฟดอาจจะมีการอาจจะหลอกเราหรือเปล่าที่ในช่วงการประชุมบอกว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยแค่เล็กน้อยหรือใช้ความระมัดระวังนะฮะ เพราะนั้นคืออาจจะหลอกเราหรือเปล่านะก็ทำให้ sentiment โดยรวมดาวโจนส์มีการดีดกลับขึ้นมาทองคำมีการดีดนะฮะและตลาดหุ้นในตลาดค่าเงินดอลลาร์อินเด็กซ์มีการปรับตัวลงนะฮะ ในส่วนของตัว bond yield เรายังคงเห็นยิวมีการปรับตัวขึ้นอยู่นะครับแล้วปัจจุบันเนี้ยสูงกว่า 4.5% นะครับขณะที่ในส่วนของตัวน้ำมันดิบนะฮะหลังจากที่เขาวิ่งขึ้นไปชน target บริเวณโซนใกล้ๆ 70 ก็เริ่มมีการย่อกลับมาเก็บของบริเวณ 68.5 นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะฮะวันนี้จะมีตัวเลขนะครับแต่ไม่สำคัญมากมายนักนะครับก็มองข้ามไปก่อนได้เลยนะครับขณะที่ในส่วนของ Dollar Index นะครับพอเราไปดูจะเห็นว่าเมื่อวันศุกร์เราคุยกันไว้ว่า Dollar Index เนี่ย เขาวิ่งขึ้นมาชน target นะอันนี้เป็นกราฟที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะฮะเป็นกราฟที่น่าสนใจรูปแบบหนึ่ง หมายความว่าเขาวิ่งทำ high ก็จริงแต่ว่าการวิ่งทำ high ของเขาเนี่ยวิ่งขึ้นมาเจอ supply zone นะฮะ ซึ่งบริเวณ supply zone เนี่ยมันเป็น supply ของ time frame 4ชั่วโมง แล้วก็ supply ตรงนี้เป็น supply ของจุดที่ส่ง imbalance แท่งใหญ่ลงมานะครับทำให้การลงมาทดสอบบริเวณโซนด้านล่างขึ้นการขึ้นมาทดสอบบริเวณโซนแนวต้านเดิมพร้อมกับ มีชุดที่เป็น high ก่อนหน้านี้เป็น liquidity confirm 10นะฮะก็ทำให้การชนโซนเนี่ยมันชนแล้วไม่ผ่านในช่วงสั้นนะฮะ การที่ Dollar Index เนี่ยวิ่งมาชนไม่ผ่านเนี่ยพร้อมทำ FVG เอาไว้จุดหนึ่งเนี่ยทำให้วิทยากรประเมินว่ามีโอกาสค่อนข้างมากนะครับที่เราอาจจะเห็นนะฮะที่เราอาจจะเห็นการชนชุดเนี้ยไม่ผ่านพร้อมมีแรงเทขายกลับลงไปนะเพราะนั้นวันนี้ก็ต้องมาติดตามกันว่าการกลับมา retest zone นะครับของ Dollar Index นะครับบริเวณนะฮะ บริเวณที่ระดับประมาณนะครับ 107.9 นะครับ108ถ้วนนะฮะจะผ่านไหม หรืออีกจุดหนึ่งนะฮะเป็นจุดที่น่าสนใจคือ OB ชุดบนเนี่ยชุดเนี้ยนะฮะน่าสนใจมากกว่านะครับที่ระดับประมาณนะฮะที่ระดับประมาณนะครับ 108.26 ครับถึงบริเวณ 108.5 ครับถ้า การชน 2 ชุดเนี้ย ไม่ผ่านนะครับวิทยากรประเมินว่ามีโอกาสสูงมากที่เราจะเห็น correction ลงไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเขาชนไม่ผ่านจริงเนี่ยมีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่ชุดนี้จะเป็นลักษณะของ bullish bearish QM นะครับแล้วก็ราคาขึ้นมาชน test neckline แล้วก็ทุบลงไปนะครับซึ่งเป้าหมายจริงๆของเขานะครับจะอยู่ที่บริเวณนะครับ 107.1 โดยประมาณเพราะนั้นก็บริเวณ hidden base ชุดนี้ ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแสดงว่า dollar index เนี่ยอาจจะบาวแค่ช่วงสั้นนะครับแล้วก็มีการวาร์ปลงไปต่อนะครับเพราะนั้นเป้าหมายของเขานะครับก็อยู่บริเวณโซน 107.2 และ 107 ถ้วนนั่นเองนะครับสวัสดีคุณเก๋ครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับมาทันวันนี้ดีใจนะครับโอเคนะฮะ ทีนี้กลับไปดูที่ในส่วนของตัวน้ำมันนะฮะ WTI นะฮะ ตัวน้ำมันเนี่ยเราคุยกันไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่ามีโอกาสสูงที่อาจจะทุบลงมาและบริเวณโซน 68.3 60 68ถ้วนนะฮะสองจุดนี้จะเป็นจุดที่น่าสนใจจุดแรกนะครับและอีกจุดหนึ่งคืออยู่โซนด้านล่างนะฮะซึ่งวิทยากรยังมองเหมือนเดิมนะครับว่าการย่อลงมาน่าเก็บแต่ทีนี้คือเมื่อวันศุกร์เนี่ย ราคาเขาย่อไม่เยอะเขากวาดโซนนี้แล้ววิ่งขึ้นมาใช้ บริเวณโซนชุดบนนะครับแล้วก็ถ้าวางไม่พอดี LQ ตรงนี้นะฮะ ก็จะไม่ได้ของเลยนะจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นวางตาม strategy วิทยากรต้องตกรถนะฮะต้องตกรถไปตามระเบียบเพราะเราวางสูงกว่าโซนนะฮะ ซึ่งการที่ราคา rebound กลับขึ้นมาทำให้โซนชุดนี้มีการยกขึ้นนะฮะวิทยากรเลยประเมินว่าวันนี้นะครับเป็นไปได้สูงที่อาจจะมีการยกโซนขึ้นมานะครับเราก็โฟกัสกันเพิ่มเติมครับบริเวณโซนนะครับ 68.9 และ 68.34 ครับถ้าจุดนี้ลงมาแล้วไม่หลุดนะฮะเราก็ใช้จังหวะนี้ในการเปิด buy ขึ้นไปฮะเราก็ใช้จังหวะนี้เปิด buy ขึ้นไปครับวิทยากรให้ไว้3โซนเลยนะครับ จุด1จุด2และจุด3ถ้าลงมาไม่หลุดครับจุดนี้น่าสนใจในการที่จะ buy ขึ้นไปเพราะข้างบนเนี่ยถ้าเกิดในมุมมองของวิทยากรข้างบนดูเหมือนจะหน้าตาคล้ายๆกับเป็น trend line liquidity แล้วนะครับเพราะนั้นโอกาสในการที่เขาจะ break out ขึ้นไปมีค่อนข้างมากครับโอกาสที่จะ break out ขึ้นไปเลยมีค่อนข้างมากจังหวะย่อเลยเป็นจุดที่น่าสนใจในการเติม buy วิ่งขึ้นไปฮะแล้วเป้าหมายของเขาจะอยู่บริเวณโซนด้านบนนะฮะที่ระดับประมาณ 72.4 และ 72.9 โดยประมาณครับเพราะนั้นก็ช่วงนี้ก็หาจังหวะ buy กันก่อนเนี่ยถ้าหวังเป้าใกล้มากนะก็รอบริเวณโซน 70.4 เนี่ยถ้าหวังเป้าไกลก็รอ 72 เลยนะก็ย่อมาน่าสนใจนะสวัสดีคุณกิตนะสวัสดีคุณพลอยนะฮะ ขณะที่ในส่วนของตัวทองคำเองในภาพ time frame 4 ชั่วโมงครับ เมื่อ week ที่แล้วเนี่ยการลงมาย้ำฐานบริเวณโซนจุดที่เป็น demand ส่งเบรกนะฮะบริเวณชุดเนี่ยตอนแรกเนี่ยเรายังไม่มั่นใจกันถูกไหมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เราคุยกันนะฮะถึงแม้ว่าอาทิตย์ที่แล้ววิทยากรจะติดภารกิจในการไปมันเนียกโบนะฮะแต่ว่าเราก็มาไลฟ์วันศุกร์นะเผื่อท่านใดที่ไม่ได้ฟังไปดูย้อนหลังได้นะครับซึ่งจุดที่ลงมาทดสอบบริเวณโซน 2,590 2,584 เนี่ยตรงนั้นเนี่ยนะฮะเขาลงมาทดสอบแล้ว rebound พร้อมจังหวะชุดที่ย่อไป retest เนี่ยชุดจังหวะที่ retest แล้วเริ่มมีแรงซื้อเนี่ยเลยเป็นจุดที่ทำให้เราเริ่มมองมากขึ้นว่ามีโอกาสสูงที่อาจจะเห็น technical rebound นะครับแล้วถ้าเกิดดูจริงเนี่ยจะเห็นว่าโซนที่เป็นเป้าจริงๆของเขานะฮะจะอยู่ข้างบนบริเวณ 2,675 ถึง 80 เนี่ยฮะ แต่ว่าบริเวณชุดด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเป้าทางสายตาไม่ว่าจะเป็น hidden base แถวโซน 34 ซึ่ง เมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปชนมาแล้วนะเมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปชนมาแล้ว แล้วก็เป้าจริงๆนะฮะที่เป็นเป้าสั้นๆเนี่ยจะอยู่บริเวณโซนใกล้ๆ 40 ถึง 60 โดยประมาณนะ 45 ถึง 60 โดยประมาณนะครับเพราะนั้นการวิ่งรอบเนี่ยดูเหมือนจะยังอยู่ในรอบ Technical Rebound ก็เป็นไปได้ว่าในช่วงสั้นเนี่ยชนชุดนี้อาจจะย่อมาทีนึงก่อนแล้วค่อยไปต่อนะครับแต่ว่าตามนั้นก็ตามที่ ยังคงยืนเหนือ 2,596 หรือ 80 ได้นะครับมีโอกาสสูงมากครับที่อาจจะเห็นการ rebound ไปต่อนะครับซึ่งขณะเดียวกันภาพในสั้นๆนะครับท่านคุณจะเห็นว่าราคาเนี่ยเริ่มมาฮิตโซนที่เป็นเป้า supply จุดแรกนะฮะ supply zone จุดแรกบริเวณโซน 35 ถึง 40 <coughs> ซึ่งบริเวณชุดนี้ถ้าชนไม่ผ่านนะฮะถ้าชนไม่ผ่านวิทยากรประเมินว่าก็อาจจะเป็นไปได้ที่ในช่วงสั้นๆเนี่ยอาจจะมีการย่อก่อนนะฮะอาจจะมีการย่อก่อนซึ่งแนวรับวันนี้มันจะเริ่มยกโซนขึ้นมานะครับอยู่ที่ระดับประมาณ 2,614 นะฮะซึ่งจะเป็นจุด แนวรับระยะสั้นๆถ้าลงมาเราไม่หลุดนะครับอาจจะมีโอกาสในการ rebound กลับขึ้นสูงนะฮะวิทยากรแนะนำว่าชุดนี้นะครับถ้าเราเทรดนะฮะ ก็จุดเนี้ยอาจจะเป็นจุดที่เราต้องแบ่งปิด buy ก่อนนะฮะบริเวณโซน 3540 นะฮะซึ่งถ้าเกิดชนไม่ผ่านเนี่ยแนะนำให้แบ่งปิด buy ก่อนนะครับและรอจังหวะย่อแล้วเปิด buy กลับขึ้นมาครับโดยมีเป้าหมายนะครับบริเวณโซนแนวต้านถัดไปที่ระดับประมาณ 45-51 โดยประมาณนะครับเพราะนั้นชุดนี้ก็ย่อมาก็น่าสะสมนะฮะน่าสะสมแต่โซนที่เราคิดว่าน่าจะสวยจริงๆนะฮะจะอยู่บริเวณ2ชุดด้านล่างนี้นะฮะ ชุดที่1และชุดที่2นะฮะจะเป็นจุดที่น่าสนใจแต่มองวิทยากรนะครับเวลาเป้าปิดเนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญกับจุดที่3และจุดที่4มากกว่านะครับเพราะว่าชุดนี้จะเป็นตัวของ supply ก็จริงแต่ว่าเป็น supply ที่อาจจะไม่ได้แรงมากอาจจะแค่ชนแล้วย่อแล้วเด้งขึ้นใหม่นะฮะเป้าจริงๆอาจจะอยู่ข้างบนนะเพราะนั้นจังหวะนี้วิทยากรประเมินว่าดูจะเป็นโอกาสในการย่อซื้อเนี่ยแต่แค่ว่าเรา buy ขึ้นมาเราก็อาจจะแบ่งปิดก่อนเลยย่อรอย่อใหม่นะฮะแล้วค่อยไปเติม buy กันมาเพิ่มนะครับขณะที่ในส่วนของเงินบาทมีการชนโซนแล้วไม่ผ่านแล้วร่วงเลยนะฮะปัจจุบันนี้ลงมาเจอโซน 34.3 และ 34.17 แล้วนะครับ ในมุมมองของวิทยากรประเมินว่าชุดนี้มีโอกาสเบรกสูงนะครับแต่ว่าจุดที่สวยจริงๆอาจจะอยู่บริเวณโซนด้านล่างครับบริเวณแนวรับที่บริเวณ 34.1 และ 34 ถ้วนเนี่ยเพราะนั้นวันนี้ครับจังหวะย่อลงมาครับถ้าไม่หลุดบริเวณ 34.1 และ 34 อาจจะหาจังหวะซื้อเติม buy กลับขึ้นไปได้นะครับในส่วนของเงินบาท ขณะที่ในส่วนของทองแท่งนะครับเราจะเห็นทองในช่วงปลายปีนะตอนนี้เงินบาทกับตัว Gold Spot วิ่งสวนทางกันทำให้ภาพรวมนะครับทองแท่งนิ่งมากเลยนะฮะก็อาจจะใช้จังหวะนี้ครับในการนิ่งแล้วถ้ามีการย่อเนี่ยอาจจะใช้จังหวะย่อในการเติม buy กลับขึ้นไปครับโดยแนวรับยังคงเป็นจุดเดิมนะครับ 42,200 และ 41,930 ถ้าย่อไม่หลุดแนะนำเปิด buy กลับขึ้นมาครับโดยมีแนวต้านเป้าหมายบริเวณโซน 43,140 และ 43,350 โดยประมาณนะครับเพราะนั้นก็ย่อไม่หลุดก็เปิด buy กลับขึ้นมากันนะครับขณะที่ในส่วนของค่าเงินยูโร เริ่มมีการซึมลงมานะครับซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีการปรับตัวร่วงลงมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะเพราะว่าเฟดประกาศก็มีการทุบเลยนะฮะ ในส่วนตัววิทยากรเมื่อวันศุกร์เนี่ย ประเมินว่าถ้าเขาวิ่งขึ้นไปชนโซนข้างบนไม่ผ่านเนี่ยเราอาจจะ short ลงมานะครับโดยราคาเนี่ยเขาลงมาหาแนว sweep zone ด้านล่างแล้วนะครับพร้อมสร้าง bottom ในมุมมองของวิทยากรนะครับประเมินว่าบริเวณโซนตรงนี้ข้างล่างเนี่ยทั้งหมด3โซนเนี่ยดูน่าสนใจนะครับแต่ว่าเนื่องจากราคามีการยก low ขึ้นมาจุดที่เป็นจุด sweep ชุดนี้ก็เลยสวยนะครับวิทยากรแนะนำว่าวันนี้ไปเล็งบริเวณชุดด้านล่างนะครับถ้า จังหวะย่อเนี่ยย่อแล้วไม่หลุดนะฮะ1จุดนะครับ 3,700 นะครับและ1จุด 3,400 นะฮะถ้วนนะฮะถ้าย่อแล้วไม่หลุดเปิดบายกลับขึ้นมาครับเป้าปิดจะอยู่ด้านบนนะฮะที่ระดับประมาณนะครับ1จุดนะฮะ 5,800 และ1จุดนะฮะ 5,570 โดยประมาณนะครับเพราะนั้นก็แนะนำจังหวะย่อก็เปิดบายกลับขึ้นมาแล้วไปรอปิดข้างบนกันนะฮะท่านก็ตั้ง stop loss ใต้โซนเนาะถ้าเกิดโซนแรกหลุดไปรอโซนที่2ด้านล่างนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆในส่วนของการเทรดนะฮะทองคำดูเหมือนว่าช่วงเนี้ย จะเริ่มเป็นจุดที่น่าสนใจนะย่อแรงๆก็น่าเก็บแต่ว่าวอลลุ่มมันบางนิดนึงนะท่านไม่จำเป็นต้องรีบเก็บทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าวันนี้ทั้งวันนะครับอาจจะต้องโฟกัสบริเวณโซน35และ40ว่าผ่านไหมถ้าชนไม่ผ่านอาจจะเห็นรอบย่อก่อนรอบหนึ่งนะฮะซึ่งจะมีเป้าบริเวณโซน45กับ51โดยประมาณเนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆนะครับท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วนะครับสนใจเรื่องเกี่ยวกับการเทรดนะครับก็ หรือว่าสนใจจะรับเป็นของขวัญวันคริสต์มาสของเราก็สามารถแอดไลน์ทักมาได้ฮะเรียกความก็จะมีเป็นคลิปที่ระลึกให้เลยฮะเป็น1คลิปนะฮะ1คลิปวิดีโอนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการเทรดนะฮะแล้วก็เป็น recap ในช่วงของปีนี้ที่ผ่านมาเนาะก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะฮะ สำหรับท่านใดที่ไป Money Expo มาแล้วมาเจอวิทยากรเนี่ยก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาทักทายกันนะฮะแล้วก็ท่านใดที่ไม่ได้เจอก็เดี๋ยวไว้งานถัดไปแวะไปเจอกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้นักลงทุนนะฮะเอาแผนเหล่านี้ไปปรับใช้ในเชิงการเทรด MTS มีแจกปฏิทินไหมไม่แน่ใจเลยครับพี่วิภา ถ้าเกิดวิทยากรพิมพ์เองวิทยากรจะแจกให้พี่วิภาวันแรกเลยนะฮะ <laughs> โอเคนะอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆในส่วนของการเทรดในวันนี้ครับก็หวังเป็นยิ่งว่าท่านจะเอาแผนเหล่านี้ไปปรับใช้ในเชิงการเทรดและหวังเป็นยิ่งว่าท่านจะโชคดีและมีกำไรทุกคนครับท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @GoFocus นะฮะ @GoFocus ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ